หนึ่งการตัดสินใจอาจเปลี่ยนทั้งเส้นทางธุรกิจ เมื่อการเป็นผู้นำคือการกล้ารับความจริงที่เจ็บที่สุด แนวคิดบาดใจ ในหนังสือ The Hard Thing About Hard Things
ลองจินตนาการดู คุณสร้างบริษัทขึ้นมาจากศูนย์ ทุ่มแรงกายแรงใจทุกอย่าง แต่แล้ววันหนึ่ง เงินสดในบริษัทเหลือไม่ถึงเดือน ลูกค้ารายใหญ่ถอนตัว นักลงทุนเริ่มหมดศรัทธา และคุณต้องหันไปบอกเพื่อนสนิทว่า นายจะไม่ได้อยู่ในทีมอีกต่อไป นี่ไม่ใช่ฉากจากซีรีส์ แต่คือเรื่องจริงที่ Ben Horowitz ผู้ประกอบการแห่ง Silicon Valley เคยเผชิญ และเขาเลือกจะบันทึกมันไว้ในหนังสือที่ชื่อว่า The Hard Thing About Hard Things Ben บอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการทำธุรกิจ ไม่ใช่การคิดกลยุทธ์ หรือหาวิธีเติบโต แต่คือการตัดสินใจที่ไม่มีใครอยากทำ เช่น การเลิกจ้างทีมงานที่รัก การพูดความจริงที่โหดร้ายกับพนักงาน หรือการนั่งอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆ พร้อมแบกความรับผิดชอบทั้งหมดไว้บนบ่า เขาเรียกช่วงเวลานั้นว่า The Struggle ช่วงดิ้นรนที่ทุกบริษัทต้องเจอ ไม่มีใครหนีได้พ้น สิ่งที่น่าสนใจคือ Horowitz ไม่เคยบอกให้เรา สู้แล้วทุกอย่างจะดีเอง ตรงกันข้าม เขาบอกว่า ผู้นำที่แท้จริง คือคนที่ยอมรับความจริง แม้มันจะทำร้ายใจแค่ไหน และไม่หนีปัญหา หนึ่งในบทเรียนที่คมและโหดที่สุดคือ ถ้าคุณต้องทำเรื่องเลวร้าย อย่าทำครึ่งครึ่งกลางๆ เช่นถ้าต้องเลิกจ้าง จงทำด้วยเกียรติและตรงไปตรงมา อย่าอ้อมค้อม หรือปล่อยให้ทีมค่อยๆ ตายทั้งเป็น เพราะความจริงแม้มันจะเจ็บ แต่ความไม่ชัดเจนเจ็บยิ่งกว่า สิ่งที่ Horowitz ย้ำเสมอคือ ลำดับความสำคัญของธุรกิจต้องเป็น คน ผลิตภัณฑ์กำไร เพราะถ้าคุณดูแล คนของคุณได้ดี พวกเขาจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม และสุดท้ายกำไรก็จะตามมาเอง แต่ถ้าคุณรีบข้ามไปหากำไร แล้วละเลยคนตั้งแต่ต้น ทุกอย่างจะพังทลายอย่างแน่นอน นี่จึงไม่ใช่หนังสือสอนสูตรสำเร็จ แต่มันคือคู่มือเอาชีวิตรอดของผู้นำที่กำลังอยู่ในสนามรบจริง หนังสือที่จะบอกคุณว่า คุณไม่ได้เจอคนเดียว และจะชี้ให้เห็นว่าทางออกแม้บางครั้งมันเล็กนิดเดียว แต่มันก็มีอยู่เสมอ The Hard Thing About Hard Things จึงไม่ใช่แค่หนังสือธุรกิจ แต่มันคือบันทึกเลือดเนื้อของคนที่เคยผ่านความมืดที่สุด แล้วลุกขึ้นมาเล่าเรื่องเพื่อบอกว่า การเป็นผู้นำไม่ใช่เลือกทำในสิ่งที่ง่าย แต่คือการกล้าทำในสิ่งที่ยากที่สุด ด้วยหัวใจที่ยังซื่อตรง